คลิปนี้ครับปาล์มสามบาทห้าบาทจะพาไปชมความเฉียบขาดของสองผู้เล่นที่ทำได้สองประตูในสุดสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดและโรเมลูลูคาคูไปดูกันเลยครับว่าลูกยิงของใครเฉียบขาดกว่ากันครับเริ่มที่คริสเตียโนโรนัลโดครับกับการยิงนิวคาสเซิลครับพอป็อกบาไหลออกมาให้กับเมสันกรีนวูดครับล็อกเข้าซ้ายแล้วซัดเฟรดดี้วูดแมนโอ้ถุงมือหรือถุงกระดาษครับรับบอลหลุดแล้วก็เป็นโรนัลโดที่จมูกไวครับซ้ำเข้าไป เป็นประตูแรกในรอบกว่า สิบสอง ปีของโรนัลโดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับเกมรับของนิวคาสเซิลขยับขึ้นช้านะครับ ก็เป็นประตูสำคัญให้กับแมนยูไนเต็ดขึ้นนำนิวคาสเซิลหนึ่งต่อศูนย์ครับ บอลไปฉลับแล้วก็เฟรดดี้วูดแมนรับกระชอกนะครับก็ต้องชมครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจมูกไวครับ ขยับตัวเร็วกว่าเกมรับนิวคาสเซิลแล้วก็ยิงระยะ ไม่กี่หลาเข้าไปครับ ประตูที่สองของโรนัลโดครับ เริ่มจากลุคชอครับกระชากลากเลื้อยขึ้นมาไหลออกมาให้โรนัลโดแล้วก็ซ้ายครับแหมลูกยิงลอดขาเฟรดดี้วูดแมนเข้าไปครับ มีโอกาสไม่เยอะนะครับแต่ว่ามีโอกาสแล้วทำได้ครับ ความเร็วอาจจะลดลงแต่ความคมยังอยู่ครับโอ้ยิงลอดดาร์กของเฟรดดี้วูดแมนเข้าไปครับ บอลเหมือนจะสุดปลายเท้าแล้วครับแต่ก็ ทำให้โรนัลโดยิงได้ก็ยิงสองลูกครับโรนัลโดส่วนลูกาคูครับ ดูจังหวะให้ของมาโตโควาซิชทะลุให้กับลูกาคูครับก่อนที่จะล็อกผ่านอาเซลตวนเซเบ้แล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าไปครับ โรนัลโดนี่ ยิงซ้ายนะครับแต่ว่าลูกาคูก็มีโชว์ยิงด้วยขวาเหมือนกันครับ อาจจะเป็นข้างที่ไม่ถนัดแต่ช่วงหลังลูกาคูก็ทำประตูจากเท้าขวาได้เยอะเหมือนกันนะครับ โอ้จังหวะล็อกหลบนี่แฟนเชลซีหลายคน ยังไม่คิดเลยครับว่าเขาจะยิงด้วยเท้าขวานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประตูครับบอลจากอาร์สปลิเกต้าแตะหลบไทรอนมิงส์แล้วไหลมาซ้ายครับตะข่ายแทบขาดครับโอ้ไปไม่ทันจริงครับเจสเตีย สองประตูของโรนัลโดและสองประตูของโรเมลูลูคาคูครับ ในสัปดาห์เดียวกันดูครับซ้ายแหมไปเข้าข้างถนัดแบบนี้เรียบร้อยครับเกมรับของแอสตันวิลล่าหมดสิทธิ์ที่จะบล็อกครับบอลแรงมากสองประตูที่เกิดขึ้นของโรนัลโดและลูกาคู เพื่อนๆที่รับชมมองว่าของใครเฉียบขาดกว่ากันและของใครสวยกว่ากันคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้ได้เลยครับขอบคุณที่ติดตามอย่าลืม subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ